สวัสดีค่ะ แฟนคลับช่อง nue stories เจอกันวันนี้วันที่ ห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดก็หยิบโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิตมาฝากแฟนคลับค่ะ พร้อมกับอัปเดตคิวงานของไรอัลในวันนี้ โพสต์จากไรอัลกาจบัณฑิต ขอบคุณเรื่องดีๆ ที่ทำให้มีความสุข ขอบคุณเรื่องแย่ๆ ที่ทำให้เราอดทน วันนี้พบกันที่วัดโกรกกราก อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วเจอกันนะครับ แฮชแท็ก ไรอัลกาจบัณฑิต และนี่ก็เป็นโพสต์จาก เฟซบุ๊ก แฟนเพจของไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ แฟนคลับไรอัลชาวสมุทรสาคร และพื้นที่ใกล้เคียง อย่าลืมไปให้กำลังใจไรอัลกันเยอะๆนะคะ ที่วัดโกรกกราก อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิตไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง nue stories จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ